หลักฐานการยื่นใบสมัครของผู้ใหญ่บ้านนั้นก็เขียนไว้ที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเลือกผู้ใหญ่บ้านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับ เขียนไว้ที่ข้อสามสิบสามนะครับ ให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครตามแบบผยสาม ด้วยตนเองต่อนายอำเภอณที่ว่าการอำเภอภายในระยะเวลาที่นายอำเภอประกาศกำหนดไว้ในแบบผยหนึ่ง พร้อมหลักฐานและเอกสารซึ่งรับรองความถูกต้องดังต่อไปนี้ วงเล็บที่หนึ่งครับ บัตรประจำตัวประชาชน วงเล็บที่สอง สำเนาทะเบียนบ้าน วงเล็บที่สาม ใบรับรองแพทย์ว่าไม่เป็นโรคตามที่กำหนดในประกาศกระทรวงมหาดไทยซึ่งออกตามความในกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่และต้องออกให้ไม่เกินสามสิบวันจนถึงวันสมัคร วงเล็บที่สี่ครับหลักฐานการศึกษา วงเล็บที่ห้าครับ รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรจำนวนหกรูป ซึ่งถ่ายมาแล้วไม่เกินหกเดือน จนถึงวันสมัคร นี่คือหลักฐานที่ท่านที่จะสมัครผู้ใหญ่บ้านที่จะต้องเตรียมไปยื่นต่อท่านนายอำเภอนะครับ